มาเจอกันเลยดีกว่ามา
เฮ้ยเอ้าเอ้าพี่
นี่ ไปแบบดูมีเงื่อนงำไงไม่รู้อะ
คนจะมองผมเป็นคนยังไงอ่ะ อ้าว
นี่ เฮ้ย310เพชรอีกแล้วเอาละครับทุกคนครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผม PS2KFF อีกแล้วนะครับทุกคนครับวันนี้ผมก็คือแบบไม่ได้เล่นกับคู่หูผมนานแล้วนะน้องสไปซ์นั่นเองนะทุกคนขอลองเชิงน้องสไปซ์แบบ1-1สักนิดนึงนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมเข้าดิสไปหาน้องสไปซ์ก่อนนะฮะทุกคนครับฮัลโหลไป
คาเฟ่
พี่ขอเล่น1-1ลองเชิงกับเองหน่อยเดเพราะว่าไม่ได้เล่นกับพี่นานละเองอะ
เขาไหวไหมนี่
นิดนึงนิดนึงนะ
เคเคครับ
Okay.
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่สร้างห้อง มาแล้วโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในห้องแล้วนะฮะทุกคนนะครับผม เจอน้องสไปซ์แบบ อุ่นมือหน่อยละกัน ไม่ได้เล่นกับน้องสไปซ์นานแล้ว
ติดสาวไงพี่อะ
ฮะ เฮ้อ
สาวหรือเปล่าเราอะ
ตัวเองหรือเปล่าโทรไปไม่เคยรับ
โอ้โหไม่มีครับ
ลองไม่มีโทรไปนี่ติดสายติดสายนะฮะทุกคน
เออผมรอพี่ตลอดไงพี่ไม่ค่อยเล่นกับผมแล้ว
แบบ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาให้ดูเลยก็ได้นะแบบว่าโทรไปหาน้องสไปอะไรเงี้ยแล้วติดสายอะติดจริงอันเนี้ยอันนี้ติดจริงถ้าทุกคนอยากดูก็
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
+1กันนะฮะทุกคนฮะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แบบไปติดสาวจริงฮะทุกคนช่วงเนี้ย
แต่ว่าทำไม ผมคุยกับแม่ครับ
โหแม่คุยทุกวันไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเหรอ
แม่ในอนาคตแม่ในอนาคต
อ๋อ แม่หรือเมียเอาให้แน่เอ้ยไม่ใช่ แม่หรือแฟนเอาให้แน่โอ้โหช่วงนี้แบบ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ได้เล่นกับผมเลยนะทุกคนลองไปอ่ะ
แล้วซีซีไม่ได้เล่นตาห้องเลยพี่ชาย
เฮ้ย เฮ้ย ไปมันคมอยู่เหมือนเดิมเลยว่ะ
ท้อว่ะ
แต่ช่วงนี้มันก็นั่นแหละที่ทุกคนไม่เห็นว่าผมแบบ ไม่ได้เล่นกับน้องสไปอะไรเงี้ยคือเอาง่ายน้องสไปติดสาวช่วงเนี้ย
นี่ดูดิโยนให้ผมหมดเลยอ่ะดูพี่กรณ์ทำตัวโยนให้ผมหมดเลยดูทำ
มันเป็นเรื่องจริงน้องสไป แบบโทร
ไม่ใช่พี่มันไม่ใช่พี่มันไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยคือแบบโทรไปพี่โทรไปทุกรอบคือติดสาย
ไม่ใช่อ่ะมันเป็นเนี่ยแบบ
ถ้าแบบ
คุยกับเพื่อน
ตอนนี้คือผมโทรหานี่ก็คือติดสายนะทุกคน คือเหมือนเขาเล่นในคอมนะฮะช่วงเนี้ยดูทรงแล้วอะ ก็ติดสายอะใช่ไหม
ไม่ตี
ติด
พี่อ่ะ
ก่อนหน้านี้พี่โทรหาเองยังติดเลย ตอบแต่แชท
ไอ้ผมก็คุยกับพี่ตลอด
เฮ้อ เฮ้อ ลองคุยแชทได้ดิแต่แบบโทรคุยนี่มันคือไม่มีแล้วอะตอนเนี้ย
ถ้าพี่ไม่มีเวลาโทรอยู่แล้วพี่ทำงานนี่ ผมก็ต้องหาเพื่อนคุยเล่นไง
เพื่อนหรือใครเอาให้แน่
เออเพื่อนเพื่อนจริงๆ ก็พี่อ่ะแบบติดงานไงช่วงเนี้ยผมเลยเหงาเงา
แบบไปแบบดูมีเงื่อนงำไงไม่รู้อะ
ผมไม่มีนะ ผมคุยกับเพื่อนในห้องไง
คุยทุกวันเลยเหรอ
ใช่ รอกันบ้าน
เฮ้ย เฮ้ย
ลอกเป็นบางวิชา
ผมตั้งไอ้บอลไม่ติดเว้ยทุกคนเมื่อกี้ ก็อย่างที่ผมบอก ไปในคลิปที่แล้วนะทุกคนผมเล่นคอมพี่มารามิวนะฮะทุกคนคือแบบนั่นแหละ มันยังไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่อะทุกคน ถ้าแบบเข้ามือแล้วคือแบบน้องสไปคือแบบล่วงล่วงล่วงเลยถ้าเป็นคอมผมก็ไปล่วงไปแล้ว
ถ้าผมชนะนี่ผมขออย่างหนึ่งได้ไหม
ขออะไรวะ
ผมอยากเห็นพี่เต้นว่ะ
ไม่เอาไม่เต้น
เอออะไรวะ
เต้นไม่เป็น
ดูดิ ทำดูทำกลัวหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วลูกซองเขียวมาแล้วไอ้ร่างเขียวตัวตึงอ่ะ
ซองเกลือหรือเปล่า
โอ้เกลือครับ 3,000 กว่า เฮ้ย ยิงยากว่ะ เฮ้ย ชักแม็กโคตรไวชักแม็กโคตรไวนะทุกคน
พันยาแป๊บ
ไวจริงอันเนี้ย แนะนำในสายไฮไลท์โคตรไว damage +1ด้วย
Okay.
นี่
อ้าว
อยู่ด้านหลังฮะ
อยู่หลังกูด้วยแต่ว่าอะไรอ่ะติดสาวแล้วผมติดไม่ติดอะไรหรอก
มันติดอยู่แล้วโทรไปก็ไม่เคยรับเลยอะ
เราคุยกับเพื่อน เออน่ะธุรกิจพันล้าน
ลองธุรกิจพันล้าน เฮ้ย ทำไมมันไม่โผล่เลยวะ ฮะ ยีรอด้วยยัดแค่ ยัดแค่ ยัดแค่ยีรอด้วยเฮ้ยเนี่ยมันเป็นเพราะเหตุผลเพราะการติดสาวก็เป็น
เฮ้ย พี่อย่าไปเลยผมคุยกับแม่อยู่
เฮ้ยไปตั้งไอ้บอลอะไรที่อยู่บนนู้นนะ
ฮะ
ไปตั้งไอ้บอลไงวะบนนู้นอะ
ไม่รู้
ปุ้งเม็ดเดียว
นี่
นี่ขนาดไม่ใช่คอมผมนะนี่ขนาดไม่ใช่คอมผมนะจับปืนมายิงด้วย
ตัว
ถ้าเป็นคอมผมก็
ได้เล่นเกมบ่อยไง
ชักแม็กโคตรไวอะทุกคนไวจริงที่เข้าใจไงแบบไม่มีเวลาว่างสาวเยอะอะไรเงี้ย
สาวเฮ้ยติด งาน
โหเกือบหลุด
พี่ก๊อฟไม่ตายอีกแล้วพันยาแบบ
อะไรนะ
อ่ะ อินเสนียไม่ได้ตึงหรอกครับตรงเลย
พี่ฟุกเขาไม่ค่อยว่างไงอินเทอร์เน็ตเขา นั่งตัดคลิปอยู่ข้างผมเนี่ยถ้าคีย์บอร์ดเขาเข้าหูฟังเขาขอโทษด้วยนะฮะ
Okay.
ไปเอ้ยพี่ฟุกไปบอกว่าพี่ไม่ตึงเลย
ฮะ
ไปบอกว่าพี่ไม่ตึงเลยไม่ได้ตึง
เฮ้ยเอ้าเอาพี่
นี่
ไม่ก็เขาจะพูดเยอะทำไมอะเขาก็ไม่ได้ตึงอยู่แล้วเขาจะพูดทำไมอะ
เขาบอกว่าพี่ก็ไม่ได้แบบตึงอยู่แล้วพี่จะพูดเยอะทำไมอะ <laughs> พี่ฟุกเจอน้องสไปก็บวกหนึ่งมานะทุกคนนะแต่พี่ว่าเองไม่ไหวหรอกช่วงนี้เองติดสาวก็จะมันแบบ
ไก่ครับ เฮ้ย ไม่ผมไม่ติดเว้ยอะไรของพี่วะอะไรอะไรก็ติดสามพี่เออมะเนี่ย
พี่ฟุกดูสกอร์ดิ5-2แล้วอะคือปกติไปนี่แบบโคตรตึงเลยนะพี่แต่ช่วงนี้ไปติดสาวพี่
โอ้โห ต้องเอาไม่ติดด้วยโกนนะคนจะมาผมเป็นคนยังไงอะ
มันธรรมดาแล้วน้องชายแบบนั่นแหละพี่เข้าใจวัยรุ่นอะ
วัยรุ่นให้ผมไม่มี โอ้ทำคลิปเฉย
ทำคลิปอะไรอะ
ๆโอ้
ผมโทรไปหาไปนี่ผมติดสายติดสายตลอดเลยนะพี่
โอ้ จะฟ้องเพื่ออะไรวะ
เฮ้ยมันเป็นเรื่องจริงอะดูแล้วเรื่องจริงนะดูแล้วเรื่องโอ้โหคุยงาน
จะคุยงาน งาน อ่ะพี่ฟุกดิพี่ฟุกเชื่อใคร
พี่ฟุกเชื่อใครพี่ไปถาม เออน่ะพี่ฟุกเชื่อก่อน
คุย โอ้พี่ฟุกตัดพี่แต่น้องกันเลย ตัดพี่แต่น้องกับผมเถอะ
ผมว่าพี่ตึงกว่าอีกนะ ตั้งแต่พี่นั่นแล้ว
ดูดูดูพูด ต่างไม่ได้นะ
เฮ้ยหลังไม้ได้โอเคเดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวจบตานี้ไปเจอพี่ฟุกเลยด้วย เนี่ย
โอ้โหโอ้พี่กอน
ไปคือแบบ โม่ไม่ได้เลยนะตอนเนี้ยคือโม่หาพี่คือขนาดพี่ไม่เล่นคอมพี่ด้วยนะ
ไอ้ผม ใช่เออ ไม่ ดีใจด้วยคุณได้แฟนเป็นผู้ชาย
ถ้าใครอยากให้ผมไปแบบ เล่นกับไอเด็กโรคจิตแบบไปทดสอบมันก็บวกหนึ่งมานะครับทุกคน ล่วง
เลิกพอผมจะไม่เล่นกับพี่อีกละ
ก็มันธรรมดานะครับทุกคนมันธรรมดาแบบ เขาติดสาวก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน
ใช่ครับไม่มีครับทุกคน
เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรแจกทุกคนแล้วนะฮะที่ฉลอง 100,000 sub นะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมไปแจกสัก10 คนก่อนดีกว่าทุกคนฮะโอเคครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็มีเงินที่จะเติมเพชรให้ทุกคนแบบเยอะไม่ค่อยได้นะทุกคนน่าจะแบบไปสุ่มไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปสุ่ม ID ของทุกคนมาก่อนนะครับโอเคครับทุกคนผมก็จะได้เริ่มสุ่มเม้นต์กันเลยนะครับโอเคครับทุกคนรอบสุ่มรอบแรกผมจะใช้เป็น UID นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปเริ่มสุ่มกันเลยนะฮะทุกคนครับตอนนี้คือรอเว็บเขาประมวลผลก่อนนะฮะว่ากี่คอมเมนต์นะที่ใช้ UID 839 คอมเมนต์นะทุกคนครับโอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปเริ่มสุ่มเพชร FreeFire ให้กับคุณผู้ชมเลยนะครับทุกคนครับที่ส่ง UID กันเข้ามานะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมไปเริ่มสุ่มแล้วเอา UID ถ้าได้เพชรก็คือเอา UID ไปเติมให้เลยนะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเริ่มสุ่มเลยฮะโอ้ยได้เกลือเลยกดเรื่อยๆฮะทุกคนเกลืออีกแล้วไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจะสุ่มไปเรื่อยฮะเฮ้ยผมได้ละ68 เพชรนะฮะทุกคนครับมูลค่า 20 บาทนะครับทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวผมไปเริ่มสุ่มคอมเมนต์กันเลยนะฮะทุกคนครับโอเคครับทุกคนผมก็ได้ผู้โชคดีคนแรกนะครับผมนิวเหรอน่าจะใช่แหละดีใจด้วยนะครับขอให้ถึง ล้าน sub ไวๆนะครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวผมไปเติมให้น้องเขาเลยนะฮะบัตรที่ผมสุ่มจะเป็นบัตรกาลิน่านะฮะทุกคนโอเคครับผมก็ได้เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโค้ดใช้ได้จริงฮะโค้ดใช้ได้จริงแบบนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะสุ่มต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะทุกคนครับโอเคครับทุกคนผมได้172เพชรแล้วนะฮะทุกคนครับโอเคเดี๋ยวผมไปสุ่มคอมเมนต์อีกนะฮะทุกคนโอเคครับทุกคนครับผมก็ได้ผู้โชคดีเป็นรายที่2แล้วน้องออยขอนะพี่กรณ์ติดตามตั้งแต่คลิปแรกถ้าไม่ได้เสียใจมากได้แล้วฮะนี่ได้ละได้ละโอเคเดี๋ยวผมไปเติมให้น้องเขาเลยนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ172เพชรนะฮะทุกคนครับเฮ้ยทุกคนมันบั๊กเปล่าวะมันได้แต่บัตร20
Okay. Okay.
20 20ตลอดเลยอะแบบได้รัวๆเลยทุกคนเดี๋ยวผมไปสุ่มคอมเมนต์แป๊บโอเคครับผมได้ผู้โชคดีคนที่5แล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำแบบไปเร็วๆเลยนะฮะทุกคนครับเฮ้ยบั๊กแน่เลยเนี่ยดูทรงแล้วอะได้68เพชรตลอดเลยฮะทุกคนโอ้ยรอบนี้ลงเกลือว่ะนึกว่าจะได้68เพชรต่อเนื่องไม่เป็นไรฮะได้เกลือ2รอบแล้วเฮ้ย ถ้าผมสุ่มใครได้คนนี้นะคือแบบโชคดีมากเลยได้310เพชรนะฮะทุกคนโอเคฮะเดี๋ยวไปสุ่มคอมเมนต์ต่อเลยคนนี้โคตรโชคดีเลยฮะทุกคนได้ตั้ง310เพชรนะสุ่มต่อเรื่อยๆเลยนะทุกคนเฮ้ย310เพชรอีกแล้วโอเคฮะเดี๋ยวผมไปสุ่มคอมเมนต์ต่อนะฮะทุกคนครับอยากได้เพชรครับไปอัพสกาเลเวล7นะฮะทุกคนโอเคได้310เพชรนะครับน้องชาย สุ่มไป 20คนเลยดีกว่าทีเดียวเลยทุกคนตอนนี้ผมก็800บาทอะทุกคนแล้วคือแบบที่แจกคนดูไปนี่เกิน800นะทุกคนแบบโคตรคุ้มเลยฮะทุกคนถ้าใครอยากลองไปสุ่มแบบผมก็ใต้คลิปเลยนะทุกคนครับเอาละครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมอีกนะฮะช่วยกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะทุกคนเวลาผมมาแจกอะไรทุกคนจะได้แบบมาทันที่ผมแจกนะทุกคนครับโอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ
Okay.